สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้รอหัน แต่ก่อนอื่น เพื่อนๆยังจำคลิปที่แล้วได้ไหมคะ ที่เราได้ทำการนำเสนอคำทับศัพท์ไป ถ้ายังจำไม่ได้แล้วก็ เราลองมาทบทวนกันสักเล็กน้อยนะคะ คำทับศัพท์ การเขียนคำทับศัพท์เป็นการถอดและเสียงอีกภาษาหนึ่ง โดยใช้อักษรอีกภาษา ซึ่งเป็นการยืมคำศัพท์นั้นมาจากภาษาต่างประเทศ โดยนำมาเปลี่ยนแปลงลักษณะของเสียง ให้เหมาะสมกับสำเนียงของไทย หรือง่ายต่อการออกเสียงสำหรับคนไทย ยังไงบ้างคะ พอจำกันได้หรือเปล่า ถ้าพอจำกันได้แล้ว ต่อไปเราจะมาพูดถึงเนื้อหาของวันนี้กัน นั่นก็คือการใช้รอหัน มันเป็นยังไงนั้น ลองไปฟังกันดูนะคะ การใช้รอหัน ตัวรอเรียงกันสองตัว เรียกว่ารอหัน เมื่อผสมกับพยัญชนะ ออกเสียงอ่านเป็นไม้หันอากาศ แล้วมีตัวสะกดในแม่กน แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดออกเสียงอัน การใช้รอหัน มีหลักการใช้ดังนี้ค่ะ 1. ใช้ในคำแผงมาจากรอ เรผะ ในคำภาษาสันสกฤต เช่น กม แผงเป็น กำ จรยา แผงเป็น จรรยา ครชิต แผงเป็น ครรชิต พรชิต แผงเป็น บรรชิต ภรตา แผงเป็น ภรดา วรรค แผงเป็น วัค สมรส แผงเป็น สมถะ คำที่มีรอ แม้เดิมจะมีสระอยู่หน้ารอ ก็สามารถแผงเป็นรอหันได้ ดังนี้ บรว แผงเป็น บรร ภารยา แผงเป็น ภรรยา มัค แผงเป็น มักดา และคำบางคำในภาษาบาลีสันสกฤตที่ไม่ใช้รอ แต่สามารถแผงเป็นรอหันได้ เช่น ขอคอคอ แผงเป็น ขัน ปริหาร แผงเป็น บรรหาร ปัญจถร แผงเป็น บัญจถร 2. ใช้ในคำไทย ซึ่งเป็นคำที่แผงมาจากคำอื่น ดังนี้ 2.1 คำกัน แผงมาจากกระ เช่น กระเจียก แผงเป็น กรรเจียก กระชิง แผงเป็น กรรชิง กระแซง แผงเป็น กรรแซง กระเช้า แผงเป็น กรรเช้า กระเชียง แผงเป็น กรรเชียง กระโชก แผงเป็น กรรโชก กระแทก แผงเป็น กรรแทก กระพุ่ม แผงเป็น กรรพุ่ม 2.2 คำคัน แผงมาจาก คอ ควบ รอ หรือ คระ เช่น คลอง แผงเป็น ครอง แผงเป็น คันรอง โครง แผงเป็น คโรง แผงเป็น โครง ใคร แผงเป็น ครัย แผงเป็น ใคร 2.3 คำ บัน แผลงมาจากประ เช่น ประกวด แผลงเป็น บรรกวด ประจวบ แผลงเป็น บรรจวบ ประเจิดประจง แผลงเป็น บรรเจิดบรรจง ประดา แผลงเป็น บันดา ประทม แผลงเป็น บรรทม ประทัด แผลงเป็น บรรทัด ประทุก แผลงเป็น บรรทุก ประสาน แผลงเป็น บรรสาน 2.4 คำบางคำที่พยางค์หน้าออกเสียงอะ ก็นิยมใช้รอหัน เช่น เผอิญ แผลงเป็น บันเอิญ ละลุง แผลงเป็น บรรลุง สรรเสริญ แผลงเป็น สรรเสริญ เพื่อนๆพอจะเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นเราลองไปฟังเพลงรอหันกันเถอะ
วันนี้วันเข้าพรรษา คุณพันวรยานั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกัน อ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว เขาเขียนกันรอเรือสองตัว ลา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 รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ต่อรอหันอ่านว่ากันไกล ต่อรอรออ่านว่ากันไกล ไปห้างสรรพสินค้า พันนาว่านั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกัน อ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
หลังจากที่ได้ฟังเพลงรอหันไปแล้ว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย